VSS Vintorez สไนเก็บเสียงยอดนิยมในเกม WarZ ไม่ได้มีดีแค่ในเกม VSS Vintorez เป็นไรเฟิลซุ่มยิงอเนกประสงค์สัญชาติรัสเซีย พัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยสำนักงานออกแบบอาวุธเดชนีต็อกแมชและถูกนำเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด VSS Vintorez ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานโดยหน่วยรบพิเศษของรัสเซีย ปืนบรรจุด้วยกระสุนขนาด เก้าคูณสามสิบเก้า มม พร้อมกับท่อเก็บเสียงภายในทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจลับได้อย่างเงียบเชียบ ปืนทำงานด้วยระบบแก๊ส สามารถยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติ และแบบ full auto โดยมีอัตราการลั่นกระสุนราว แปดร้อยถึงเก้าร้อย นัดต่อนาที VSS Vintorez ขึ้นชื่ออย่างยิ่งในเรื่องของความแม่นยำด้วยลำกล้องยาว สองร้อย มิลลิเมตร และไกปืนที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้มีระยะยิงหวังผลสูงสุดประมาณ สี่ร้อย เมตร นอกจากนี้ตัวปืนยังถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบามาก เพียงแค่ สองจุดหก กิโลกรัม จึงทำให้มันสามารถพกพาได้ง่าย และเหมาะสำหรับภารกิจการลอบสังหารอย่างยิ่ง